ต่อไปก็คือบ้านทิศใต้นะครับบ้านทิศใต้เนี่ยหลายคนบอกโอ้ทิศใต้เนี่ยยุคเก้าเป็นธาตุไฟทิศใต้คือธาตุไฟอยู่แล้วดีไม่จริง ในดีมีร้ายในร้ายก็มีดีนะครับ ทิศใต้เนี่ยมีเปี้ยโง่เต็งเห็นไหมฮะมีเปี้ยคือไฟไฟตัวหยางตัวเอียง เต็งคืออิมนะครับแล้วตัวโง่เนี่ยก็คือมะเมียมะเมียตัวนี้ชงชวดนะครับใครมีชวดอยู่ในดวงปีเดือนวันเวลาตั้งป้อหยีซี่เถียวมาแล้วเนี่ยถ้าชงถูกก็เกิดเรื่อง จัดต้องจัดถูกจัดต้องจัดถูกตามผังพลังงานที่องศานั้นๆที่คำนวณออกมาแล้วนะครับถ้าจัดผิดมโนอย่างเดียวล่อขายโคมไฟเอาไปตั้งกระตุ้นสีแดงธาตุไฟทิศใต้อย่างเดียว บรรลัยมาเยือนนะครับมันจะทำให้กระตุ้นตัวร้าย บางครั้งยิ่งกระตุ้นตัวร้ายนะครับเอาต่อไปก็เป็น ทิศตะวันตกเฉียงใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยจะมีบี่คุงซิมเขาเรียกข่วยคุงนะครับดังนั้นเนี่ย มีบี่ตัวหนึ่งก็คือแพะนะครับซิมก็คือวอกใครมีขานมีฉลูในดวงก็ถูกชงเหมือนตามที่พูดไปนะครับบี่อยู่ที่องศาสองร้อยสิบคุงอยู่ที่องศาสองร้อยยี่สิบห้านะครับซิมอยู่ที่สองร้อยสี่สิบบวกลบข้างละ เจ็ดจุดห้า องศาเหมือนเดิมทิศเกียมที่ติดไปก็จะบวกอีก สิบสี่จุดห้า องศาบนเครื่องคิดเลขและบนเข็มทิศบนที่ดินก็ทางเข็มทิศ เข็มทิศลูกเสือนั่นแหละนะครับก็ตัวนี้ก็จบไปนะครับวันนี้เร็วหน่อยเพราะว่า ก่อนที่จะทำคลิปเนี่ยมันมีหลายเคสที่เราคุยสมองที่เตรียมไว้มันก็เลยไหลไปทางอื่นนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงใต้จบไปนะครับ ต่อไปก็ยุคเก้าที่เขาบอกว่าตั้งโคมไฟเพื่อกระตุ้นธาตุไฟในทิศใต้นะครับผิดนะครับอันนี้ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นถ้าจำเป็นจริงๆท่านไปเอา เทียน แอล อี ดี สีแดงมาจุดก็ได้เหมือนกันซึ่งจริงๆไปกระตุ้นตัวเอียง ไปกระตุ้นตัวเอียงถ้าบางบ้านเนี่ยเอ่อ ไปเอ่อ ตัวร้ายตัวร้ายตัวเสียหาย ไปอยู่ทางทิศใต้แล้วไปจุดไปกระตุ้น ก็เดือดร้อนนะครับบางเคสถึงขั้นของหายเขาเรียกหาชิปไม่เจอ